ปิดตัวแล้ว moto G Stylus 5G สมาร์ทโฟน 5G มีปากกา จอใหญ่แบตเยอะในราคาประมาณ 12,500 บาท เปิดตัวแล้ว moto G Stylus 5G สมาร์ทโฟน 5G มีปากกา จอใหญ่แบตเยอะในราคาประมาณ 12,500 บาท ล่าสุดทาง Motorola ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง moto G Stylus 5G ที่มาพร้อมกับปากกา Stylus ในราคาเพียงหมื่นต้นๆเท่านั้นครับ สมาร์ทโฟนรุ่น moto G Stylus 5G เป็นสมาร์ทโฟน 5G ราคาประหยัดรุ่นแรกของวงการที่มีปากกา Stylus ในตัวครับ โดยมีหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.8 นิ้ว ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 480 5G ให้แรมมาที่6 กิก พร้อมรอม 256 กิก สามารถเพิ่มหน่วยความจำเสริมแบบ microSD card ได้สูงสุด1 TB ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย MIUX และมีระบบ ThinkShield for Mobile เพื่อเสริมความปลอดภัยในด้านธุรกิจอีกด้วยครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ พร้อมฟีเจอร์ Spot Color ดูดสีจากภาพถ่ายและวิดีโอ และ Dual Capture ที่สามารถถ่ายวิดีโอได้พร้อมกันทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง รองรับบลูทูธ 5.1 มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์ไม่มีระบบชาร์จเร็วนะครับ สมาร์ทโฟน moto G Stylus 5G จะเริ่มวางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปครับ ผ่านช่องทาง Amazon และเว็บไซต์ทางการของ Motorola โดยมีราคาอยู่ที่ 399 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 12,500 บาท ส่วนจะวางจำหน่ายในประเทศอื่นๆด้วยหรือไม่นั้น ยังไม่มีข้อมูลเผยออกมาในตอนนี้นะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ